ครับก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนะครับลูกๆม.5 ทุกคนนะครับสำหรับกิจกรรมที่แนะแนวกิจกรรมที่3ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการค้นหาเป้าหมาย ต่อจากเรื่อง ที่แล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมากิจกรรมที่2นะครับกิจกรรมที่2จะเป็นกิจกรรมเรื่องเป้าหมายเนาะ ก็คือครูได้แนะนำเบื้องต้นว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับแล้วก็ เป้าหมายแต่ละระยะเนี่ยมีกี่ระยะ แล้วได้พูดถึงเป้าหมายระยะสั้นด้วยนะครับทั้งเป้าหมายระยะสั้นทั้ง3ระยะเนี่ย นะมีอะไรบ้างแล้วก็ เป้าหมายในวัยรุ่นวัยเรียนอย่างพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป้าหมายของการศึกษาการเรียน เป้าหมายเรื่องอาชีพนะครับเป้าหมายเรื่องครอบครัวนะครับว่าเราจะมีเป้าหมายเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ยังไงนะครับ วันนี้ จะมาต่อ นะครับจากเรื่องของเป้าหมายก็คือเราจะมาให้เทคนิคดีกว่าคุณนัทจะมาให้เทคนิคเรื่องของการค้นหาเป้าหมายให้กับลูกๆม.5 ของเรา ซึ่งเป็นวิธีการง่ายๆและใกล้ตัวนะครับอยากให้เราลองเอาไปใช้ดูนะครับวันนี้มีทั้งหมด4วิธีด้วยกันเนาะเดี๋ยวจะแชร์ให้พวกเรา เริ่มจากวิธีการแรกนะครับวิธีการที่1เนาะ ซึ่งคำถามเนี่ยครูเชื่อว่าหลายๆคนเจอบ่อยนะครับแล้วบางทีเจอรู้สึกอึดอัดใจรู้สึกไม่ค่อยจะโอเคพูดง่ายๆนะครับ ก็คือ โตขึ้นอยากเป็นอะไร บางทีคำถามนี้มันเหมือนกับกึ่งๆบังคับเนาะฟังแล้วมันจี๊ดๆอะเหมือนกับ เป็นอะไรล่ะ แล้วตอบไปก็ไม่รู้จะถูกใจหรือเปล่าตอบไปก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า บางคนก็บอกยังไม่รู้ครับ ยังไม่ได้คิดครับแต่ครูเชื่อว่าทุกคนน่ะมีบ้างในใจ แล้วเล็กๆน้อยๆยังไม่ชัดยังไม่แน่ใจมีหลายอย่างมีหลากหลายอะไรเงี้ยแต่เชื่อเถอะว่าทุกคนมีนะครับครูเชื่อแบบนั้นเนาะ เปลี่ยนใหม่เรามาปรับวิธีคิดกันโดยใช้คำว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ย ช่วยพวกเราเนาะ เปลี่ยนใหม่ เราไม่ได้ถามจากพี่ป้าน้าอารอบตัวเราหรือคุณป้าข้างบ้านหรือใครที่จะมาคอยจับผิดเราแต่คำถามเนี่ยเราถามเพื่อตัวเราเองเหมือนครูนัทเนี่ยถามเพื่อให้พวกเราคิดนะลองคิดดูนะครับ สมมุติ นะตอนนี้เราอยู่ม.6 แล้ว นะเราลองจินตนาการไปอีกใน 5-6 ปีข้างหน้าหลังจากที่เราจบ มหาวิทยาลัยอุดมศึกษาแล้วเนี่ย เราอยากทำงานอะไร เนาะ ถามว่าทำไมต้องคิดแบบนั้นเพราะโดยปกติแล้วส่วนใหญ่เราจะคิดเป็นขั้นเป็นตอนเนาะม.3 เดี๋ยวค่อยคิดว่าม.4 จะเรียนอะไรเอ้ยเดี๋ยวม.4 จะเรียนอะไรม.6 เดี๋ยวค่อยไปคิดว่ามหาวิทยาลัยจะเรียนอะไรซึ่งมันจะเกิดเส้นทางนะตรงนั้นน่ะ ถูกไม่ถูกไม่รู้ดีไม่ดีไม่รู้แต่มันจะบีบคั้นให้เราต้องเลือกตรงนั้นน่ะ ซึ่งถ้าใครเลือกได้โชคดีก็ดีไปใครเลือกได้ไม่ดีก็ อาจจะไม่ค่อยไม่ตรงกับชีวิตเราเท่าไหร่แต่ถ้าเราตั้งใหม่ 5-6 ปีข้างหน้าฉันอยากเป็นอะไร แล้วให้เป้าหมายตรงนั้นน่ะ กำหนดเส้นทางย้อนกลับมายังไงยกตัวอย่างมันจะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันเนาะที่ครูเห็นเนาะ1แบบที่ชัดเจนเลย ถ้าอยากเป็นแบบนี้ต้องเรียนอันนี้เท่านั้นมีเส้นทางเวชัดเจนนะครับก็คือสมมุติ โตขึ้นอยากเป็นครูเหมือนในตัวอย่างที่ครูเตรียมไว้ให้โตขึ้นอยากเป็นครู อันนี้ง่ายมากเลย เราต้องเรียนคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ในเอกวิชาที่เราอยากสอนหรือในระดับชั้นที่เราอยากสอนอยากเป็นครูวิชาอะไร ง่ายมาก นะอันนี้ไปถึงเส้นทางนั้นแน่นอนเส้นทางอื่นมาแย่งเบียดไม่ได้ด้วย หรือโตขึ้นอยากเป็นนักกฎหมาย อยากเป็นอัยการอยากเป็นผู้พิพากษาอยากเป็นทนายความ ก็เรียนนิติศาสตร์เลยเส้นทางนี้สำหรับ กลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยใครก็มาแย่งไม่ได้เนาะ หรือใครอีกตัวอย่างหนึ่งอยากเป็นวิศวกร ก็ต้องเรียนวิศวกรรมศาสตร์ เท่านั้นนะกี่สาขากี่สาขาว่ากันไปปิโตรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ อะไรต่างๆโยธา ซึ่งก็จะมี way ของเขาไปเส้นทางที่เขาต้องไปเนี่ยไปจนถึงวิศวกร ครับอันนี้คือง่ายหน่อยมีเส้นทางชัดเจน ตั้งปุ๊บ หาที่เรียนหาคณะหามหาวิทยาลัย ที่ตรงที่ชอบได้เลย อีกอันนึงอันนี้จะลำบากนิดนึง ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไม่ได้เฉพาะทาง นะครับสมมุติ เนาะยกตัวอย่างอาชีพหนึ่งแล้วกันเป็นอาชีพยอดฮิตเหมือนกันนะของเด็กวัยรุ่นจากการสำรวจนะ ก็คือแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตถ้าผู้หญิงก็อาจจะเป็นแอร์โฮสเตสเนาะผู้ชายก็จะเป็นสจ๊วต นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริการการบิน ซึ่งเขาไม่ได้เฉพาะเจาะจง เราถ้าใครรู้ข่าวเนาะเขาใช้ปริญญาตรีสามารถสมัครได้เบื้องต้นเนาะเบื้องต้นไม่ได้กำหนดคณะสาขา อะไรละเอียดขนาดนั้นนะครับ ซึ่งมันทำให้เกิดเส้นทางหลากหลายเลยยกตัวอย่างบางคนอาจจะบอกอ่ะงั้นไม่ได้กำหนดงั้นผม เรียนการบริการการบินหรือการจัดการการบินโดยตรงไปเลยดีกว่า ใกล้เคียงไปเลยไปเส้นทางนี้เลยก็ไม่ผิด หรือใครบอก คุณนัท เขาใช้วิธีการสัมภาษณ์เป็นภาษาถูกไหมเพราะฉะนั้นผมเรียนสายภาษาก็ได้สิ ได้เลยมนุษยศาสตร์อักษรศิลปศาสตร์เต็มที่ แล้วเราก็เอาภาษาที่ได้เนี่ยไปสัมภาษณ์ หรือ บางคนมีสิ่งที่สนใจอยากเรียนอย่างอื่น เราก็สามารถไปเรียนได้นิเทศ โน่นนั่นนี่คณะอื่นๆแล้วค่อยเอาวุฒิที่ได้มาสมัครก็ได้เหมือนกันเห็นไหม3เส้นทางแล้วนะ ครับอาชีพนี้ เพราะว่าถ้าเรารู้เนี่ยวิธีการ คุณสมบัติในการสมัครของเขาเนี่ย มันจะมีอยู่มัน 3-4 ข้อ 1 ด้านภาษา สัมภาษณ์เป็นภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษ 2 บุคลิกภาพดี 3มีส่วนสูงตามที่กำหนด ถามว่าทำไมต้องมีส่วนสูงตามที่กำหนด เพราะว่าครูเคยเห็นอันนี้เขากำหนดว่าต้องเอื้อมถึง212เซนถามว่าทำไมครูนัท ก็เพื่อที่เราจะได้ช่วยผู้โดยสารไงลูก เก็บสัมภาระข้างบนเห็นไหมเนาะเนี่ยเอื้อมถึง เพราะถ้าเราเอื้อมไม่ถึงก็ไม่สามารถช่วยผู้โดยสารได้นะครับ นี่แหละ เราเห็นไหม มี2กลุ่มให้เราเห็นคือกลุ่มที่มีเส้นทางชัดเจน กับกลุ่มหนึ่งที่มีเส้นทางหลากหลาย แต่สามารถสมัครได้เหมือนกัน เนาะโจทย์ก็จะต่างกันแล้ว อันนี้คือวิธีการที่1โตขึ้นอยากเป็นอะไรใน 5-6 ปีข้างหน้านะครับ ลองถามตัวเองดูแล้วก็ลองกำหนดเส้นทางเพื่อให้มันเกิดเส้นทาง backward กลับมา ให้เราเดินทางไปข้างหน้า ไปจนถึงเป้าหมายนั้น นะครับ เดี๋ยวจะมีแบบทดสอบท้ายคาบนะลูกนะ เหมือนเดิมเลยใน Google Form นะครับ ข้อที่1ครูก็จะถามอย่างนี้ โตขึ้นอยากเป็นอะไร นะ ไม่ต้องอายไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ถือว่าเรารู้กันครูนัทกับพวกเราม.5 ลูกๆม.5 คุยกัน ไม่มีเป้าหมายไหนดีไม่ดี เป้าหมายทุกเป้าหมายดีหมด อยู่ที่ว่า เราตั้งใจมากแค่ไหนเนาะแล้วเราอยากเป็นมันมากแค่ไหน โดยจะให้ตอบ2อันดับ อันดับ1คือเป้าหมายหลักตอนนี้เลย กับอันดับ2ที่เป็นเป้าหมายรองลงมานะครับคำถามมีเหตุผลเพราะอะไรเป้าหมาย1อยากเป็นอะไร เป้าหมาย2อยากเป็นอะไร เหตุเพราะอะไร อาชีพนี้ทำอะไร แล้วเรารู้จักอาชีพนี้ได้ยังไง นะครับ อันนี้คือข้อที่1ไปดูวิธีที่2วิธีที่2นี่ ใกล้ตัวขึ้นมาอีก และมันจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับการทำงานมากที่สุดก็คือการหาความชอบและความถนัด ชอบกับความถนัดยังไงครูชอบง่ายมากชอบก็คือทำสิ่งนั้นแล้วมีความสุข ทำแล้วไม่เบื่อ ไม่ได้ทำแล้วอยากกลับมาทำอีกอันนี้คือชอบ ถนัดล่ะ ถนัดก็คือทำในสิ่งนั้นได้ดีเข้าใจในสิ่งนั้นได้ง่าย นี่แหละชอบกับถนัด เราสามารถตั้งเป้าหมาย ใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ไม่ว่าจะเป็นชอบหรือถนัดถ้าเราตั้งเป้าหมายของเราในอนาคตจากความชอบ เด็กๆนึกภาพตามนะ ถ้าเราชอบ ต่อให้เราทำสิ่งนั้นได้ไม่เก่งหรือสิ่งนั้นได้ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ถ้าเราชอบแสดงว่าเรามีความรักกับมัน เราก็มีใจที่จะเรียนรู้มีใจที่จะศึกษามีใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปนั่นคือเราตั้งโจทย์จากชอบ แต่เราตั้งโจทย์จากถนัดล่ะ ถนัดนั่นคือเราทำสิ่งนั้นได้ดีอยู่แล้วถูกไหมลูกทำสิ่งนั้นเข้าใจสิ่งนั้นได้ง่ายอยู่แล้ว เพราะนั้นจะชอบไม่ชอบไม่รู้อนาคตอาจจะชอบก็ได้แต่เราทำได้แน่ๆเพราะเราถนัดมันถูกไหม นะครับนี่คือชอบกับถนัดแต่สิ่งที่ได้เปรียบที่สุดในมนุษย์เราก็คือถ้าคนไหนได้ตามโจทย์ข้อนี้นะ นั่นก็คือชอบ และถนัดไปด้วยกันโอ้โหสบายเลย ชอบด้วยก็คือรักมันน่ะอยากทำมันน่ะแล้วก็ถนัดด้วย คือทำสิ่งนั้นได้ดีด้วยเข้าใจสิ่งนั้นโอ้โหนี่สบายเลยเพราะฉะนั้นนี่แหละเราถึงต้องหาความชอบความถนัดโอ้ไม่ต้องไปไกลตัวเลยลูกคุณนัททำไมแนะแนวไม่บอกคณะนั้นเรียนอะไรคณะนี้เรียนอะไรมหาวิทยาลัยนั้นเป็นยังไง ถ้าเรารู้ความชอบความถนัดรู้เป้าหมายแล้ว ข้อมูลพวกนั้นเราหาได้ลูกในยุคอินเทอร์เน็ต เฟื่องฟูแบบเนี้ย เราหาได้ แต่สิ่งที่เราต้องหาจากในตัวเราก่อน ชอบและถนัดอะไร วิธีการที่2ใกล้ตัวและง่ายไหม นั่นแหละ ทดลองดูนะครับไปต่อ ถามว่านี่ภาพนี้ชัดเจนมาก เนาะไม่ได้เสียดสีการศึกษาไทยนะลูกนะแต่เป็นเปรียบเทียบให้เห็นเฉยๆอย่างที่คุณครูคนนี้เขาบอกเนี่ยเขาพูดง่ายๆแปลแล้วเนาะ เขาบอกว่าวันเนี้ย เพื่อความยุติธรรม เราจะทดสอบคัดเลือกโดยการ ปีนต้นไม้อุบะ งานเข้าแล้ว หันมองซ้ายขวาเลย ใครน่าจะได้เปรียบ นั่นก็คือลิงถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นถ้าลิงเขารู้ว่างานเนี้ยสมมุติว่าอันนี้เป็นการคัดเลือกเขาทำงานแล้วกันไม่ใช่การเรียน เขามาสมัครงานเนี้ยงานที่ต้องปีนต้นไม้เนี่ยโอ้โหเขาชนะแน่นอนแล้วเขาก็ชอบมันด้วยถูกไหม แต่ทุกคนที่เหลือนี่เสียเปรียบหมดเลย นี่เห็นไหมลิงเขาได้เปรียบแล้วค้นหาความถนัดและความชอบตัวเอง แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นการคัดเลือกทำงานโดย ให้ลากซุงล่ะ โอ้โหช้างถนัดเลย หรือให้ดมกลิ่นล่ะ สุนัขถนัดเลย ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเราหาความชอบและความถนัดได้ เราก็จะได้เปรียบคนอื่น มากๆเลยนะครูมองแบบนี้เนาะ นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะ แบบทดสอบต่อไปข้อที่2ถามกันง่ายๆถามกันสั้นๆแค่นี้แหละ เพื่อให้เรามองเห็นตัวเองก่อน แล้วถึงจะมองไปในอนาคต คิดว่าตัวเองชอบ และถนัดอะไร ประมวลมันออกมาสิ ชอบและถนัดอะไรนะครับเดี๋ยวเอาไป ตอบใน Google Form นะตอนท้ายคาบนะเดี๋ยวจะเช็คชื่อด้วยผ่าน Google Form นะครับ วิธีต่อไปใกล้ตัวขึ้นมาอีกโอ้โห วิธีที่แล้วว่าใกล้ตัวแล้วนะ วิธีนี้บอกโอ้โหใกล้ตัวกว่าเพราะว่าเราต้องเรียน วิชาเหล่านี้อยู่แล้ว ใน8กลุ่มสาระ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สังคมอังกฤษไทย สุขศึกษาพละศึกษางานประดิษฐ์พวกนี้เราต้องเรียนอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นการปูพื้นฐานไปสู่มหาวิทยาลัย เหมือนกับเป็นวิชาพื้นฐานนะเนาะ นั่นหมายความว่า ถ้าเรา ขออนุญาตแบ่งเป็น2แบบแล้วกัน1วิชาที่ชอบ กับวิชาที่จะบอกไม่ชอบก็ไม่เชิงนะอาจจะเป็นแบบว่าไม่ถนัดแล้วกันนะครับ วิชาแรกวิชาที่ชอบเป็นยังไง วิชาที่ชอบก็คือวิชาที่นักเรียนเรียนแล้วสนุก อินทุกครั้งที่ได้เรียน ไม่อยากขาดเรียนเลยสักคาบ ส่วนวิชาที่ไม่ชอบหรือไม่ถนัดล่ะ ก็คือเรียนแล้วมันเหนื่อย เรียนแล้วมันเครียด เรียนแล้วมันตื้อคิดไม่ออก นั่นแสดงว่าเราอาจจะไม่ได้ชอบหรือไม่ถนัด เด็กๆทั้ง8กลุ่มสาระเนี่ยมนุษย์เราถูกออกแบบมาต่างกัน เก่งทั้ง8ด้านเลยก็มี วิชาแนะแนวก็เก่งลูกเสือก็เก่งเก่งหมดก็มี หรือเก่งแค่บางกลุ่มก็มี เก่งแค่เฉพาะกลุ่มวิทย์คณิต เก่งเฉพาะกลุ่มภาษาก็มี หรือเก่งแค่ตัวเดียวแล้วเป็นตัวเด่นเลย ก็มีอาจจะวิชาอื่นอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่วิชานี้มาเมื่อไหร่ฉันปังปุริเย่เมื่อนั้น นั่นหมายความว่า แล้วมันจะส่งผลยังไงคุณนัทมันจะช่วยยังไง ง่ายมาก ในการเรียนมัธยมมันอาจจะดูจับฉ่ายนะลูก มันมี8กลุ่มสาระถูกไหมเราเรียนหลากหลายมาก แต่พอเราเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บ เราจะต้องเลือกเรียนในสิ่งที่เป็นศาสตร์นั้นๆโดยเฉพาะแล้ว ยกตัวอย่างเรียนภาษา ถูกไหมยกตัวอย่างเรียนวิทย์มันก็จะพุ่งไปสายนั้นเลย มันจะพุ่งไปสายนั้นเลย เพราะฉะนั้นพอเราไปเลือกเรียนภาษาคณิตเริ่มน้อยแล้ว เราไปเรียนวิทย์ภาษาเริ่มน้อยแล้ว นี่แหละ ถึงบอกว่าถ้าเราเลือกวิชาเรียนที่ชอบได้ เราก็สามารถตัดสินใจเรียนในอนาคตได้ถูกไหมดูจากวิชาที่เราชอบนี่แหละ ใกล้ตัวเลย เน้นว่าชอบนะครับ ใครชอบหลากหลายสบายเลยนะครับ มีตัวอย่างให้พวกเราดูให้เห็นชัดเจนมากขึ้น มาดูว่าการเลือกวิชาที่ชอบเนี่ยมีผลยังไงหนึ่งบางคนนี่ดูจากกรอบสีส้มนะลูกกรอบแรกซ้ายมือนะครับ ชอบเลขโอ้ยง่ายมาก คนที่ชอบเลขคือคนที่ชอบคำนวณถูกไหมเหมาะกับวันนี้เลย บัญชีบริหารเศรษฐศาสตร์ หรืออื่นๆที่มีการคำนวณ เราก็จะไม่ค่อยเจอภาษาแล้วถูกไหมเราก็จะเจอตัวเลขโอ้สนุกสนานกับตัวเลขแล้วทีนี้ มากรอบสีเขียวด้านล่างนะครับซ้ายมือเนาะคนที่ชอบภาษาล่ะ ก็มุ่งไปภาษาเลย เน้นเรียนด้านภาษาไปเลย ซึ่งในมหาวิทยาลัยเนี่ย เลขก็จะน้อยแล้วไม่ค่อยมีแล้วถ้าเราเรียนด้านภาษาเนาะอีกกลุ่มหนึ่งตัวอย่างนะครับ กลุ่มหนึ่งกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนาะชอบสังคมหรือภาษา ก็เหมาะจะเรียนแนวมนุษยศาสตร์สังคมสงเคราะห์รัฐศาสตร์จะเป็นทูตเป็นนักสังคมนักข่าวอะไรก็ว่ากันไป เห็นไหมวิชาเรียนบอกได้นะ นี่ยกตัวอย่างมาให้เราดูแค่บางกลุ่มนะลูก บางคนบอกผมชอบฟิสิกส์คณิต เคมี โอ้จะโลดทางวิศวะไปเลย บางคนบอกผมชอบชีวะ ชอบเคมี แล้วก็ชอบวิชาอื่นๆแล้วจ้ะก็ไปทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเลย บางคนบอกผมชอบวาดรูปโอ้ไปศิลปะเลย บางคนบอกผมชอบวาดรูป แถมชอบคำนวณด้วย สถาปัตย์สิรออะไร นั่นหมายความว่ามันมีวิชาต่างๆ ซึ่งเอามาประกอบขึ้นเป็นคณะสาขาได้ ไม่ต้องไปรู้ไกลตัวก่อนเลย รู้ใกล้ๆตัวก่อนนะตอนนี้เรารู้3เรื่องแล้วนะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร ชอบหรือถนัดอะไร เรียนล่ะชอบวิชาอะไร ก็สามารถเอามาช่วยเราได้ในการค้นหาเป้าหมายเนี่ยเห็นไหม ง่ายมาก นะครับสำหรับแบบทดสอบข้อที่3มีอยู่ใน Google Form เนาะ ให้เราสำรวจตัวเองสิลูก วิชาที่ชอบเนี่ย เราชอบวิชาอะไรบ้าง เอามาจัดอันดับสินะครับวิชา1 2 3 4แต่ไม่ต้องจัดครบทั้ง4อันดับก็ได้นะแต่อย่างน้อยต้องมี1อันดับที่เราชอบที่สุด บอกด้วยเพราะอะไรนะครับตรงนี้อ่ะวิธีการสุดท้ายเดี๋ยวครูนัทจะช่วยเราตลอดเทอมเลย นะเป็นหน้าที่ของครูเอง ก็คือเราจะมา ใช้บุคลิกภาพในการบอกความเป็นตัวตน เด็กๆบอกครูนัทแบบทดสอบอีกแล้วเหรอ บางครั้งเราใช้บ้างแต่ไม่ได้ใช้เยอะ เทอมหนึ่งครูจะให้ใช้ประมาณ1ตัวหรือ2ตัวที่เชื่อถือได้ นะครับจะไม่ใช่แบบเราไปทำใน Facebook ตอบออกมาอย่างนั้นยังไม่ใช่อย่างนั้นเราไม่ได้ทำเอาสนุกเราทำเอาจริงจังแบบทดสอบนี้ต้องเชื่อถือได้ผ่านการวิจัย มีการนำไปใช้แล้วจริงๆนะครับในบางประเทศเนี่ยเขาจะใช้แบบทดสอบในการ แบ่งแยกคนเข้าทำงานนะ กลุ่มนี้บุคลิกภาพแบบนี้เหมาะทำงานแบบนี้ กลุ่มนี้บุคลิกภาพแบบนี้เหมาะทำงานแบบนี้แต่เราจะต้องซื่อสัตย์กับตนเองในการตอบ ถามใจตัวเองว่าตอบตรงกับตัวเราไหมนะครับเดี๋ยวเรามาจะมาค้นหากันบุคลิกภาพความถนัดความสนใจเมืองไทยเราก็มีของกรมจัดหางานน่าสนใจอยู่เดี๋ยวจะมาให้ทดลองกัน นะครับหรือแม้แต่ EQ ที่เราทำกันทุกปีก็บอกได้นะ ว่างานนั้นเหมาะกับเราไหมเกิด EQ บอกว่าข้อควบคุมตนเองเราทำได้ไม่ดีเราก็ไม่เหมาะกับงานที่ต้องใช้การควบคุมตนเองแหละ เราบอกว่างานสัมพันธภาพเราดีเราโอ้ข้อสัมพันธภาพเรามาดีมากเราก็เหมาะกับทำงานกับผู้คนมันบอกได้หลากหลายลูก นะครับเดี๋ยวนี้ช่วยกันข้อ4เนาะ โอเค ฝากวลีไว้1อันก่อนจากกันไปม.5 ที่รักเนาะเนื่องจากยังไม่ได้เจอกันเนาะช่วงโควิดไม่เป็นไรกลับมาเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับขอให้วิกฤตนี้มันผ่านไปก่อน วลีนี้ครูชอบมากนะครับไม่รู้พวกเราจะชอบไหมเนาะลองดูด้วยกันนะครับเขาบอกว่าคนที่สอบเข้าคณะเด่น มหาวิทยาลัยดังเนี่ย ยังไม่น่าอิจฉาเท่าคนที่ สอบเข้าคณะในฝันได้ และรู้ว่านี่คือสิ่งที่เขารอคอยมาตลอด โอ้จริงไม่จริงไม่รู้เนาะ นะครับนะโอเค ขออนุญาตอธิบายขั้นตอนสุดท้ายของการร่วมกิจกรรมที่3ของกิจกรรมแนะแนวม.5 นะครับค้นหาเป้าหมายบายครูนัท วิธีการนะครับ เมื่อศึกษาวิดีโอจบแล้วเน้นว่าทุกคนต้องศึกษาวิดีโอก่อนนะครับเมื่อศึกษาวิดีโอจบแล้ว ให้เราเข้าไปทำ Google Form นะครับเพื่อตอบนะทั้ง3ข้อที่ครูได้ถามไปในการสำรวจตัวพวกเรานี่แหละ ใช้พวกนี้ในการสำรวจตัวพวกเรา แล้วจะใช้ตรงนั้นที่เรามาตอบในการเช็คชื่อพวกเราด้วย นะครับวันนี้ เอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณลูกๆม.5 น้องเป็นเต็มน้อมที่น่ารักทุกคน แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้ นะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขกับการเรียนนะครับรอเจอทุกคนอยู่นะครับขอบคุณครับ